สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะนำเนื้อหาสาระนะครับสำหรับการปลูกผักมาฝากทุกๆท่านกันนะครับครับผมกลับมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หลังจากหายไปนานนะครับเนื่องจากผม ยุ่งภารกิจแล้วก็ติดโควิดไปช่วงหนึ่งนะครับ เนาะหลังจากกลับมาจากโอดีก็ รับเชื้อไปเต็มๆนะครับก็ <laughs> ได้หยุดงานหยุดทุกอย่างส่งของก็ล่าช้านะครับผมก็ขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับการเพาะชำโรสแมรี่นะครับก็เป็นพืชสมุนไพรต่างประเทศอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเพราะว่าเขามีกลิ่นหอมนะครับแล้วผมก็ชอบที่จะเอาไป ประกอบอาหารบ่อยๆนะครับผมครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับจะได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมแล้วก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผักสลัดผักเคลแล้วก็ อีกเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในลิงก์นะครับผมสั่งมาทางเพจได้เลยแล้วก็จะมีอ่าดินนะครับ ดินปลูกดินดินผสมปลูกสูตรเข้มข้นนะครับดินตัวนี้นะครับสามารถเอาไปผสมกับดินปลูกทั่วไปดินถุงธรรมดาได้เลยนะครับเพราะว่าดินถุงธรรมดาส่วนมากจะไม่สามารถเอามาปลูกผักได้เลยนะครับต้องทำการผสมอินทรีย์วัตถุเข้าไปก่อนนะครับผมส่วนดินของผมเนี่ยสามารถเอาไปผสมกับดินพวกนี้ได้เลยเพราะว่าได้รับการหมักแล้วก็การเติมแร่ธาตุสารอาหารอย่างเต็มที่แล้วนะครับผมโอเคครับผมก็ไปดูคลิปการเพาะชำโรสแมรี่กันได้เลยนะครับ ครับผมวันนี้ก็จะมาอ่าชำโรสแมรี่นะครับอันนี้คือต้นต้นต้นแม่เขานะครับโรสแมรี่ ส่วนผมก็ยังหญ้ารกๆด้วยครับ เนาะช่วงนี้ติดโควิดก็ต้องหาอะไรทำครับ นี่ครับต้นแม่เขา แสงอาจจะย้อนหน่อยนะครับเสียงก็อาจจะเสียงดังหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์เนาะเสียงรบกวนข้างๆก็อาจจะดังหน่อยนะครับ โอเค ถ่ายมือเดียวเนาะถ่ายคนเดียวจะสั่นหน่อยเด้อ เราก็จะเลือกกิ่งนะครับ นะ กิ่งเขาจะเราจะเลือกแบบ ไม่อ่อนมากแล้วก็ไม่แก่มากนะครับเนี่ยไอ้แก่มากมันจะเป็นอย่างนี้ กล้องไม่โฟกัส นี่ครับแก่มากจะเป็นอย่างนี้ กิ่งเขาจะแก่ๆหน่อยเอาแบบ อ่อนนิดนึง เอาปานกลางนะครับเขาถึงจะ ติดดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกตัดกิ่ง เดี๋ยวนี่ประมาณนี้เนี่ยประมาณกิ่งนี้ได้ นะ ก็ตัดเลยครับ เขาจะเหนียวนิดนึงนะครับกิ่งเขาเหนียวมาก เนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้ ครับ ประมาณกิ่งนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอตัด ก่อนนะครับ กิ่งนะครับเราควรจะเลือกกิ่งที่มันแขนงออกมาจาก กิ่งใหญ่นะครับอันนี้ เนี่ยสมมติ มันจะดูยากดูลำบาก <laughs> ดูในกล้องสมมติมันเป็นกิ่งใหญ่ใช่ไหมครับมันก็จะมีแขนงออกมาอย่างนี้ เนี่ยแขนงมันจะแตกออกมาสองกิ่งอย่างเงี้ยเราก็ตัดกิ่งแขนงมันนะครับปล่อยกิ่งใหญ่เขาโตไป เป็นลำต้นนะครับผมโอเค หอมมาก ครับ ผมก็ได้กิ่งมาแล้ว นี่ครับ กิ่ง ของโรสแมรี่นะครับกล้องไม่โฟกัสอีกแล้วเป็นไรวะ เนี่ยครับกิ่งของโรสแมรี่นะครับได้ประมาณนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะไปปักชำกันนะครับผม ครับส่วนการปักชำนะครับอุปกรณ์ผมก็จะมีตะกร้านะครับผมจะใช้เป็นตะกร้าแล้วก็ใส่ดินพีชมอสเข้าไปนะครับดินเพาะกล้าแล้วก็ตัวก้านโรสแมรี่นะครับเราก็เอามารูดใบล่างเขาออกนะครับผม เนาะ รูดออกเลยนะครับ ให้เหลือยอดไว้ประมาณนี้ จากนั้นนะครับเราก็ปักเลย เห็นไหมครับง่าย ง่ายมาก <laughs> ปักเลยนะครับปักรวมกันก่อนนะครับ แต่ว่าใครจะทำแยกก็ได้นะแต่ผมสะดวกแบบนี้มากกว่า ปักรวมกันไปเลย นี่นะครับ ตอนเลือกกิ่งนะครับควรเลือกกิ่งให้ดีเนาะ เพราะมันจะมีผลมาก กดลงให้แน่นนิดนึงนะครับ กดดินให้แน่นนิดนึง โอเคประมาณนี้เสร็จนะครับ อันนี้ที่เรารูดออกแล้วก็เอาไปตากแห้งแล้วเอาไปปรุงอาหารได้นะครับหอมมากๆจากนั้นนะครับผมก็จะเอาถุงซิปล็อกนะครับครอบไว้นะครับเพื่อเป็นการควบแน่นนะวิธีนี้นะครับ รากวิธีนี้นะครับรากจะ งอกประมาณอ่า หนึ่งอาทิตย์รากงอกนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมครอบถุงก่อนนะครับเพราะว่า ถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะว่าจับมือเดียวนะครับขาตั้งกล้องก็ไม่มีเนาะ โอเค ครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็เอาใส่ไว้ในถุงซิปล็อกนะครับก่อนใส่ในถุงซิปล็อกนะครับควรพรมน้ำให้เปียกก่อนนะครับผม เนาะแล้วก็หมั่นมาเปิดดูนะครับถ้าน้ำเขาแห้งก็พรมนะครับถ้าไม่แห้งก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ส่วนมากน้ำจะไม่แห้งหรอกครับผมในถุงซิปล็อกเนาะเพราะว่ามันไม่ได้คายน้ำไปไหนนะครับอากาศมันก็จะอบอ้าวอยู่ในนี้แหละ นะครับเดี๋ยวประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์มาเปิดดูนะครับอันนี้ผมพรมน้ำแฉะเลยนะ นะครับดินพีชมอสก็แฉะอยู่แล้วนะครับอันนี้ที่ผมทำไว้ เนี่ยครับหลายๆต้นก็สวยนะครับกำลังแตกยอด ครับอันนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะครับผมแต่บางต้นก็ เป็นโรคนะครับติดเชื้อราอันนี้ก็ตัดพวกที่เป็นเชื้อราออกนะครับตัดออกไปเลย ผมตัดที่เป็นเชื้อราออกก่อน เนี่ยครับก็ตัดออกไปเลยนะครับ ให้เขาแตกใหม่ ต้นนี้ก็เหมือนกันตัดออกไปเลยเดี๋ยวมันจะลามนะครับ แล้วก็ใช้ไตรโคเดอร์มาฉีดนะครับฉีดพ่นตอนเย็นเนาะเนี่ย ก็หลายต้นที่เป็นเชื้อรานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยต้นนี้งอกสวยเลย ครับ โรสแมรี่นะครับมาดูกี่วันเขาจะงอกกันนะครับ ครับผมอันนี้ก็คือโรสแมรี่ของเรานะครับที่อยู่ในซองซีลอย่างเงี้ย เราจะแกะออกมานะครับ อายุก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเนี่ย แต่อันนี้มันเลยมาเป็นสามอาทิตย์แล้วนะ แต่ที่จริงสองอาทิตย์ก็สามารถเอาออกมาปลูกได้แล้วนะครับ ดูรากทะลุแล้ว เนี่ยทะลุเรียบร้อยนะครับ เราก็ถอนออกมาเลยนะครับ เอาอันนี้ยังไม่มีรากนะครับ ก็เป็นบางต้นอันที่ยังไม่มีรากก็เราก็ชำต่อ ส่วนอันไหนที่มีรากงอกรากแล้วนี่เห็นไหม นี่ครับ เราก็จะเอาดินนะครับใส่กระถาง สำหรับเพาะกล้าหรือว่าใครจะใส่ถุงเพาะกล้าก็ได้นะครับถุงถุงถุงเพาะชำนะครับผมจะใช้เป็น ดินปลูกเลยนะครับตัวนี้ เนาะ แต่สำหรับ คนที่ทำขายแบบเป็นธุรกิจนะครับเพาะชำเป็นธุรกิจเขาก็อาจจะใส่แบบ ดินแกลบอะไรอย่างเงี้ยครับแกลบเผานะครับเนี่ยก็กดลงประมาณนี้ ก็ได้แล้วนะครับหนึ่งต้นอันนี้ก็คือย้ายลงปลูกเลยนะ ทำให้ดูอีกสักหนึ่งต้นนี่ ดูราก มาเต็มๆแน่นๆเลยนะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ แค่ตัดกิ่งแล้วก็มาไอเนี้ย มา ปักลงในดิน <laughs> เพาะกล้าแล้วก็ เอาใส่ถุงซิปล็อกไว้นะครับน้ำก็ไม่ต้องรดรดทีเดียวเลยครับผมเพราะว่าเขาจะคายน้ำน้ำเขาก็จะ อยู่ในนั้นนะครับ ง่ายมากๆนะครับนี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องไปชำน้ำชำอะไรนะครับ ไม่ชำลงนี้เลย หรือว่าใครจะชำในดินปลูกเลยก็ได้นะครับแต่รากเขาก็จะงอกช้านิดนึงเพราะว่า คุณสมบัติดินปลูกกับคุณสมบัติของดินเพาะกล้านะครับ จะต่างกันนะครับดินปลูกอาจจะอุ้มน้ำได้น้อยกว่าดินเพาะกล้านะครับอันนี้ผมก็จะชำต่อ การระบายน้ำก็อาจจะดีกว่าดินเพาะกล้านะครับแต่ดินเพาะกล้าเขาจะคุณคุณสมบัติก็คือ เขาจะอุ้มน้ำได้ดีกว่านะครับอันนี้อีกถุงนึง เนี่ยรากเข้ามาเต็มเหมือนกันโอ้โหทะลุเลย <laughs> อันนี้ก็ผมกล้าใส่ตะกร้าขนมจีน อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะครับก็สามารถงอกรากแล้วนะครับ ถ้าสองอาทิตย์รากก็อาจจะไม่เยอะขนาดนี้อันนี้มันเป็นสาม สาม สามสัปดาห์แล้วนะครับผม รากก็จะเยอะหน่อย ฮะ โอเคโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับย้ำก็คือ เอาใส่ถุงซิปล็อกรดน้ำครั้งเดียวปิดปากถุง แค่นั้นนะครับตั้งไว้ในร่มหรือว่าใต้สแลนก็ได้ นะครับ ก็ปล่อยไปเลย แล้วก็มามันมาดูรากเขานะครับ ถ้าเขาแห้งนะครับก็สามารถจะพรมน้ำเพิ่มได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอย้ายให้เสร็จก่อน นี่นะครับโรสแมรี่หลังจากย้ายลงมาแล้วครับ แล้วก็เอาไว้ใต้สแลนนะครับรดน้ำเช้าเย็นแค่นั้นเองไม่ต้องเปียกมากนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องการ ความชื้นมากนะครับเขาต้องการก็คือดินที่ร่วนซุยแล้วก็ ดินที่โปร่งนะครับรากเขาจะขยายได้ดีเนาะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวก โรคแมลงนะครับมันจะมีเพลี้ยตัวดำๆนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าเพลี้ยหรือเปล่าผมก็จะใช้พวกบิวเบเลียนะครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยดู ตัวดำๆอยู่นะวะ นะครับเห็นไหมดำๆนะครับตัวนั้นแหละครับผมก็คือตัวเพลี้ยเจ้าประจำของ ไอ้พวก ผักที่มีกลิ่นฉุนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรสแมรี่กะเพราหรือว่า จะเป็นอ่าพวกแมงลักนะครับผมจะเป็นตัวนี้แหละเนี่ยไอ้ตัวดำๆเห็นไหมอยู่ก้านใบนะครับผม มือจะสั่นหน่อยเนี่ยก็มีพวก ลูกเด็กเล็กแดงมันด้วยเนี่ยตามใบนะครับดำๆเนี่ยมันจะมาลุกราน เดี๋ยวผมเอามาให้ดู เนี่ยตัวนี้นะครับ เห็นไหม ตัวนี้แหละ ผมก็จะใช้บิวเบเลียนะครับเชื้อราบิวเบเลียในการจัดการมันเนาะ ฉีดพ่นตอนเย็นนะครับพวก พวกเชื้อราพวกฮอร์โมนพวกอะไรอย่างเงี้ยครับควรจะฉีดพ่นตอนเย็นเนาะยกเว้นอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ฉีดพ่นตอนกลางวันได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเนาะแต่เห็นคนอื่นใช้ ครับโรสแมรี่นะครับการเพาะชำก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับผม
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเพาะชำโรสแมรี่ด้วยวิธีนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับการเพาะชำโรสแมรี่ขอแค่ให้เรามีต้นแม่นะครับการเพาะชำก็ไม่ยากทำตามวิธีที่ผม นำเสนอไปนะครับผมก็ ย่นระยะเวลาแล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายดีนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองทำตามดูได้เลยนะครับครับผมสำหรับการเพาะชำโรสแมรี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครทำเสร็จแล้วก็เอาไปโชว์กันได้ในเพจนะครับผมเพจฟาร์มสุขข้างบ้านนะครับทาง Facebook เนาะก็ไปติดตามเพจกันได้นะครับเดี๋ยวจะ มีการลงสินค้าแล้วก็มีเนื้อหาสาระอย่างอื่นนะครับ ข้อมูลดีๆจะลงให้ทางเพจนะครับก็ลองเข้าไปติดตามกันดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าไปดูเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับนี่ก็กลับมาแล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปลง แทบทุกอาทิตย์นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำบ้านเสร็จแล้วนะครับก็เหลือแค่ทำร้านอาหารก็ทยอยทยอยทำไปแล้วก็มีเวลามาทำคลิปให้ทุกๆท่านได้ดูกันนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ส่วนนั้นรกร้าง